อันนี้ไว้ใจไม่ได้ ไป
หมาเล็กคนเล็กกับหมาใหญ่ไอ้หยองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่รออยากพอ
เดินตามเขา
เอ้าทำไมดับอ่ะ แหม หรือว่าเป็นเหมือนเดิม
เป็นเหมือนกันเหรอ
อืมมันกำลังนั่นมันกำลังมาวะ
เอาเขาลองดูนะ เราเป็นที่การ์ดจอละ
เปลี่ยนแล้วเปิดใหม่ลองดูนะครับ
ปิดเปิดมา
กดไหนครับ
ไปแล้ว
อะไรนะ
อันนี้หมาพัน
หรือว่ารอสักพัก
พันอะไรเนี่ยพัน
ชีบาว่า
ชิวาว่านะครับ ตัวเล็กรุ่นจิ๋วนิดเดียว
อันนี้เพราะอ๋อ
อันนี้ restart เหรอ
ไม่ยังไม่ทำเลยเลย
อืมเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะ restart อีกรอบแล้วกัน
เดี๋ยวเรารอดูสักพักก่อน
หืมเนี่ยฮะพันเนี่ยฮะพันแพงด้วยพันเนี้ย
หมานี่ไอ้ดำทั่วไป
อืม
ดมตูดอ่ะใช่ต้องดมตูด
อืม ตัวอะไรอ่ะ เป็นห้าเป็นห้าอันนี้มา
หยองหยอง
เป็นห้าอันนี้มา
หยอง
มา
เออ
ไปหาไปไหน อืม
อินฮา
เป็นห้า
อินฮาอินฮา
อ่ะมานี่มานี่อย่าอย่าออกมานี่มานี่ เออมานี่อย่าออกไปมามานี่มา อ่า อ่า
โหนานจังเลย
อืม
เออมันก็โดนวะเสร็จ
ปกติไม่เปิดนานนี้ใช่ไหมครับเออ
นานนานนานมากเลยมันไม่ดีแล้ว
อืม อ่ะดูดูดู
อ๋อ
อืม
โอเค เออ ต้องรอก่อนใช่ไหม
เอออันนี้ไม่นี่
ไม่ได้นะ
อินฮา
อืมอยากท่องเที่ยว ไม่เคยเห็นโลกไม่เคยเห็นโลกกว้าง ไม่กลัว
อินฮา
อืม
เรื่องหมาหมานะครับน่ารักน่ารักตัวเล็กๆรุ่นจิ๋วตัวได้ก็แค่นี้นะครับ
เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมทำหูอย่างนั้น หูทำปกติดิ ฮะ
ย่านกล่อง
เออมันหยานหยานคน คือหมาแบบอย่างไร อยู่ในห้องแต่ในห้องบ่เคยเห็นเห็นยังกระยาน
เอาจับถ่ายไปเสร็จเจ้าของมันลองถ่ายดูเลย
เอ้ยเนี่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 ย
เอาเอาเอาภาพใกล้ๆเอามันย่านกล่อง
เห็นฮะ อืม เนี่ย
มาเลย
<laughs> มา ขึ้นฮะ มานี่มา อืม
มันมีช่องตัว คนติดตามคนสี่คน
เอาพอละ ปิด